สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนาม PAT Stadium นะครับ วันนี้มีอะไรข้างใน สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนาม PAT Stadium นะครับ เป็นสนามของสโมสร การท่าเรือ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ พี่กำลังทำความ สะอาดนะ แล้วก็ดูแลหญ้าในช่วงปิด การแข่งขัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวอัฒจันทร์นะครับก็จะอยู่ ล้อมรอบนะ เรียกว่า ในสนามเนี่ยเป็นสนามสำหรับเป็นฟุตบอล stadium อย่างแท้จริงนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีลู่วิ่งนะ สังเกตดูทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีลู่วิ่งในสนามเลยนะครับ มีอัฒจันทร์ครบทั้งสี่ด้านนะ อบอุ่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกด้านก็จะมีเสียงของกองเชียร์ให้ได้สัมผัสบรรยากาศของการแข่งขันนะในสนามแบบนี้ครับ
วันนี้เราจะเดินดูอัฒจันทร์ทั้งสี่ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนเราจะไปดูทั้งหมดนะครับ และด้านที่เห็นก็คือเป็นอัฒจันทร์ฝั่ง A นะที่มีห้อง วี ไอ พี อยู่ด้วยนะครับ ด้านบนของอัฒจันทร์ฝั่ง A เนี่ยนะครับหรือว่าโซน A นี่แหละครับก็จะมองเห็นฝั่งตรงข้ามนะซึ่งก็เป็นอัฒจันทร์ฝั่ง C นั่นเองครับผม ซึ่งโซนนี้ก็จะเป็นที่นั่งของเหล่าบรรดา วี ไอ พี หรือว่านักข่าวนะเพื่อจะ ได้เอ่อมองเห็นได้ทั่วทั้งสนามนั่นเองครับผม ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมาที่อัฒจันทร์ฝั่ง B นะครับ อัฒจันทร์ฝั่ง B เนี่ยก็จะอยู่ด้านบริเวณหลังประตูนะครับของ เอ่อในสนามนั่นเองนะครับ ก็จะมองเห็นเป็นมุมมองซ้ายมือจะเป็นฝั่ง C นะครับ
สนามฝั่งนี้นะครับก็มีการ ติดตั้งนะเรื่องของพื้นนะครับที่เป็นเหล็กทั้งหมดนะครับไม่มีเก้าอี้เนาะแต่เพียงแค่ว่าตัวสนามเนี่ยเป็น พื้น เหล็กแผ่นเหล็กนะเอามาปิดไว้เพื่อจะสามารถที่จะนั่งลงไปได้ในสนามครับผม
นอกจากพื้นนะครับของอัฒจันทร์จะเป็นเหล็กแล้วนะครับ ตัวโครงสร้างด้านล่างนะตอนนี้อยู่ใต้ถุนอัฒจันทร์นะครับ ก็เป็นโครงเหล็กด้วยเช่นกันครับผม ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นอัฒจันทร์ฝั่ง C นะครับ ซึ่งจะมีตัวย่อนะครับของสโมสรก็คือ Port FC อย่างเห็นได้ชัดนะ อันนี้ก็เห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับ และอัฒจันทร์ฝั่งนี้ก็สามารถจุคนได้เยอะที่สุดด้วยเช่นกันนะครับผม ถ้าลงมาอยู่ใต้อัฒจันทร์ฝั่ง C นะครับ เราก็จะทราบเรื่องของประวัติของสโมสรนะครับ ว่ามีที่ไปที่มายังไงและที่ขาดไม่ได้ก็คือคนคนนี้ครับ ภาพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนั่นเองครับผม อัฒจันทร์ฝั่งสุดท้ายนะครับ ก็คืออัฒจันทร์ฝั่งดีครับ อัฒจันทร์ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นอยู่ด้านหลังของประตูนะครับ และมีรั้วกั้นนะ เป็นประตูกั้นระหว่างอัฒจันทร์ฝั่งทีมเยือนด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งทั้งหมดที่เห็นนี่นะฮะ จะเป็นของทีมเยือนที่มาในสนามที่นี่ครับผม
ในสนามนะครับที่เคยเห็นในทีวีนะบริเวณที่อันตรายที่สุดนะครับก็คือหลังประตูนะครับของ ตัวสนาม PAT Stadium นะครับเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของบรรดาเหล่า hardcore ของสโมสรนั่นเองครับผม ตัวอัฒจันทร์ของ สนามนะครับก็เป็นโครงเหล็กเนาะที่อยู่บริเวณด้านหลังตัวสนาม ทั้งสองฝั่งนะครับที่เป็นแบบนี้ทั้งคู่
บริเวณทางเดินด้านหลังอัฒจันทร์ฝั่งดีนะครับ จะเป็นทางเข้านะของ ทีมเยือนที่มาในสนามนะครับ จะเดินผ่านด้านหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็มาขึ้นตัวอัฒจันทร์นะครับ ซึ่งอยู่ด้านข้างของอัฒจันทร์ฝั่งดีตรงนี้นี่เองครับผม ตอนนี้เรามาในสนามนะครับ เข้ามาดูเรื่องของหญ้าในสนามกันบ้างนะครับ ว่าสภาพหญ้าโดยรวมเป็นยังไงในสนามของ ที่นี่ครับผม หญ้าที่นี่นะครับ ก็เป็นพันธุ์พัสพาลัมนะ นิ่มนวลเหมือนที่เราเคยเห็นบ่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในสนามฟุตบอลในบ้านเราตอนนี้แล้วนะครับ สังเกตดูว่าการดูแลของที่นี่ก็สามารถที่จะดูแลได้เป็นอย่างดีนะ ตอนนี้พี่เขากำลังรดน้ำอยู่ครับ สนามที่นี่นะครับเคยมีความสว่างผ่านมาตรฐาน AFC มาแล้วนะครับ เคยใช้แข่งขันในระดับ AFC มาแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่ทราบว่าตอนนี้ความสว่างเป็นยังไงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูห้องพักนักกีฬากันบ้างนะ เรามาในฝั่งของทีมเยือนก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าทางฝั่งทีมเยือนก็จะมีห้องส่วนตัวของนักกีฬานะครับ โดยสภาพในห้องก็จะประมาณนี้ครับ เป็นห้องโล่งๆง่ายๆนะครับ มีไวท์บอร์ดนะ แล้วก็มีพื้นที่เตรียมไว้ให้ ส่วนห้องพักนักกีฬาฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตเข้าไปให้ชมเล็กๆนะครับ ว่าห้องพักนักกีฬาฝั่ง เจ้าบ้านนะ มีสภาพเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่าวันนี้มีนักกีฬามาซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภายในนี่อาจจะมีรองทงรองเท้านะครับ เสื้อผ้าของนักกีฬาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผม ภายในห้องก็อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่บอกว่ามีนักกีฬานะ มีนักฟุตบอลมาซ้อมอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็มีการใช้งานอยู่ตลอดเวลาอย่างที่เราเห็นตอนนี้นะครับ สภาพก็นะครับเพิ่งใช้งานเสร็จอาจจะรอใช้งานตอนเย็นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเสื้อการท่าเรือ เอฟ ซี ครับผม เอาไว้ยังไงยังไม่จุใจนะครับ เราจะกลับมาที่สนามนี้ใหม่นะครับ เพราะว่ายังมีอะไรให้ได้ดูอีกเยอะพอสมควรถ้า มี อะไรที่เห็นว่าอยากให้มาอีกสักครั้ง
เพราะที่นี่คือ Pat Stadium การท่าเรือ เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ